อะไร อะไร ถ้าผมเลือดลดนี่ผมสวนนะอุ้ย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 ดาบอิจิโกะเอาละครับวันนี้ผมจะมาทดสอบสังคมนะ ก็อยู่กับผมเล็กคือ อยู่กันในเกม Omini X นะครับผม คอนเทนต์ก็เริ่มจะหมดแล้ว ตอนนี้ก็เลยต้องมาหาอะไรทำในเซิร์ฟปกติแล้วนะครับผม รออัปเดตอย่างเดียวสิ่งที่ผมรอคอยในเกมนี้นะ แล้วเจ้านั่นก็คือฮิปบาร์ นี่ก็คือ Accelerate นะครับ มาแล้ว โจมตีผมเมื่อไหร่ผมสวนนะจ๊ะที่รัก ว่าไงจ๊ะ เฮ้ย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 อ้าวงี้ต้องเจอแปลงร่าง ultimate เอาเอาล้มล้มเอาลุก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  มาทำอะไรทำอะไร ตีเหรอตีเหรอตีเหรอโอ้ยวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีดิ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 ตีอ่ะหนีดิหนีหนีดิไปดิหนีไปดิหนีไปดิ เร็วเหรอเร็วเหรอคิดว่าเร็วนักเหรอคิดว่าเร็วเหรอ โอ้ยเร็วเร็วจัดเร็วจัดเร็วเหรอเร็วเหรอฮะติดต้นไม้นะติดต้นไม้นะ อะไรอะไรอะไรทำอะไร หนีไปดิหนีไปดิ หนีไปดิหนีไปดิ มันเร็วจัด ไอ้เดียว เฮ้ยเร็วเกินไปปะนี่ไงโดนโดนโดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่า โอ้ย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 เอาเหรอเอาเหรอ มาถึงก็โดนเปิดเลยครับโดนเอ็กซ์เลเรตเปิดเลยนี่ไงอัดไปเลยเป็นไง หาย โอ้โห โอ้ไม่ใช่แค่หาย skill ค้างด้วย เกมอย่างดีอะ <laughs> ยิง skill ไปแล้ว skill ค้างโอ้โหไม่ใช่แค่ skill ผม skill เดียวเนี่ย ไข่มันแปลงเป็นเวบิกแล้วพ่นพลังเต็มแบบเลยเนี่ย นะครับแล้วก็โอเคกลับร่างเดิมแป๊บ โอ้โหเปิดมาก็เจอของแท้เลยนะครับ นี่ต้องถือดาบไปแล้วไม่ปลอดภัยอย่างยิ่ง สำหรับเซิร์ฟธรรมดามันมีคนที่จะซัดเราตลอดเวลาเลยนะฮะ เอา ชายหนุ่มกับรถเข็นวีลแชร์ของเขานะครับ ดูซิว่าเขาจะใจดีกับเราหรือเปล่า เอ้ยนี่มัน โจอะไรเนี่ยโจสักโจหนึ่งอะ แต่ที่รู้ๆก็คือโจโจ้นั่นเอง เอานาย เล่นนาฬิกาตอนเด็กใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยอย่าหนีดิโอ้โห เฮ้ยเพื่อน เพื่อน ไม่ดีหรอกมั้งเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนต้องโดน อย่างนี้เพื่อนต้องโดน <coughs> บางล่าง ultimate เอโคเอโคกดซีดูมโซนิกดูม ไงฮะอะไรอะไร Diamond Head เหรอ Diamond Head เหรอพลังคลื่นหายไปซะ เพชรก็เพชรเถอะแตกหมดอะโดนคลื่นพลังแห่งโซนิกเสียงบูม ดูดิครับ สังคมนี้มันโหดร้ายขนาดไหน นะฮะแค่ผมเดินมาเขาก็จะซัดผมแล้วเป็นไง อันตรายมากนะครับ นี่รอเลยกลางเอาไปทิกรอเลยดีกว่า <laughs> ถ้ามันจะอันตรายขนาดนี้นะ ต่อไปเราเล่นอะไรไปแล้วนะ เราเล่นไอ้นี่ไปแล้วพีมังกรซอน่าจะสู้ยาก อันติเมตบิ๊กคิวดีกว่า เฮ้ยเขาไปแยกเขาไปไล่ยิงอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปยิงผมนะ เอาแปลงร่างแล้วหนึ่ง โอ้ยเฮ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 ้ย อันตรายอันตราย อันตรายตัวนั้นอันตรายเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ ชิบหายแล้วอย่ามาทางนี้ ชิบหายแล้วอุ้ยตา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 ยอย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้ ทางหน้าเป็นบิ๊กคิว กลางปีกบินบิน อันตรายจัด นะครับเขามี ultimate นะฮะก็คือ อันตรายพอๆกันไหนดูสิ เจ้าเกมมาเธอร์ เมื่อกี้มาป่วนนะครับผมโหเกมมาเธอร์ ป่วนจัดเลย ทดสอบสังคม มาถึงก็ได้ทดสอบเลยนะครับ <laughs> ยังไม่ทันทำอะไรเลย มันมีคนที่พร้อมจะแบบบวกตลอดเวลา เฮ้ย นี่เราก็ล่องหนไปเลยนะฮะ กลางปีกแป๊บ เอาเราไปตีเขาทำไมลืมโทษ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 เพื่อนไม่ได้ตั้งใจพอดี มือพี่มันลั่น โอเคแล้วก็จะไม่ทำเขานะครับ เพราะเราเผลอทำเขาไปทีนึงแล้ว มันมีใครที่แบบว่าไอ้นี่ไหม ใครมีใครเฟี้ยวไหม ขอแบบเฟี้ยวๆนี่ดิ เจอเอ็กซ์ซาเลส เจอเอ็กซ์ซาเลสแบบกวนไปรอบนึงนะครับผมเร็วจัดแต่ก็ไม่วายแพ้ แบบมายืนนิ่งไงก็โดนอัดไปเลยเต็มหน้าไปเลย นะครับแล้วแบบนี้เขาเป็นอะไรเนี่ย skill มันเละเทะเละซั่วมั่วตัวเหลวมากเลยเนี่ย มีฮิปบาร์บินไปบินมานะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะ ไอ้นี่บ้างไหม เราก็ถือดาบรอไว้นะครับ จริงๆเลือดเราน้อยนะถ้าเขาแปลงเป็น ultimate มานี่คือทดสอบไม่ได้นะครับก็คือโดนทีเดียวคือตุยเย่เลย เราต้องแบบโดนเขาทีหนึ่งปุ๊บเราก็ต้องหลบเลยนะครับ เราแปลงร่างสวนทันทีโอ้โห พี่ก็โหดเกิน ไอ้บาสเอ้ยสีสวยทำไมมันเวลามันบินอยู่งั้นมันสีมันสวยจังวะ เออเนี่ยสีวุบวับวุบวับวุบวับ สีสวยจัด นะครับแบบนี้ก็ยังทำแบบว่า ไอ้นี่นะ มันยังไม่สมบูรณ์เลยมั้ง ดูสิ พลัง <laughs> เฮ้ย พี่เฮ้ยเฮ้ยพี่ อย่านะโดนไปแล้วรอบนึงไม่ใช่เหรอเฮ้ยเฮ้ยหาย อะไร อะไร ถ้าผมเลือดลดนี่ผมสวนนะอุ้ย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 ดาบอิจิโกะฟัน ฟัน ไหนมาอย่าเข้ามาไปออกไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนฟันฟันฟันเอ็กคาลิเบอร์ฟันไหนอยู่ไหน สี่สี่สี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ มามามา ต้องเอ็กคาลิเบอร์ฟันไปเลยดาบอิจิโกะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันอยู่แถวนี้ เราต้องเก็บดาบก่อนนะครับผมไปแปลงร่าง นี่ต้องแปลงร่างเป็น อัลติเมทบิ๊กชิลปุ้งนี่นะครับ ห้องลองหนเหมือนกันแล้วก็น้ำแข็งไปเลยสร้างข้างรอบตัวไปเลย นี่เป็นไงตายยัง ตายไปดิ ตายไปดิ ตายไปดิหายหายหายแล้ว ไปโฟอาร์มเหรอ โฟอาร์มทำไร โฟอาร์มทำเฮ้ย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  โอ้ยผมไม่ได้ฆ่าเขา ไม่ผมไม่ได้จะฆ่าคนมันมีมันไอ้โกสฟิกมันไปตีอ่ะ ชิบหายแล้วกลายเป็นฆาตกรไปแล้วอุ้ยฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำ ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน อ๋อมันตีอ๋อมันช่วยตีโกสฟิกปะ อ๋อเขามาช่วยตีโกสฟิกใช่ไหม โหแล้วมันกลายเป็นผมเอ้ยนี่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 แล้วมันอยู่ใกล้ตัวประกัน นี่ไงโดนไปดิเอา สรุปโดน <laughs> สรุปโดนคน ไม่โดนผีไม่โดนโกดฟิกนะฮะ ตายแล้ว ว่าไงเพื่อน เพื่อนครับเพื่อนไปแล้ว นี่ก็เครื่องบินเจ็ตนะครับ อัปเกรดก็ไม่มีอะไร ส่วนนายเป็นใครอ่ะเพื่อน เอากลับร่างแล้วนี่เมื่อกี้นายฆ่าคนมาเยอะเลย <laughs> โกดฟิกอย่างนั้นเหรอ อุ้ยโหคนนี้เกือบตาย เราจะจัดการคนที่แบบมาแกล้งคนนะครับ หรือว่าตัวกู <laughs> ตัวกูเองวะ ไปทำเขาไปเยอะ ไอ้พวกนาย นาฬิกานายก็เฟี้ยวนะแต่บอกเลยว่าเราเฟี้ยวกว่านี่ขิงอีกแล้ว มาขิงทำไม เขาแค่ไม่ได้มีเวลาเล่นเหมือนผมซะหน่อย <coughs> จริงผมก็ไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นครับ แค่ ไม่ได้ไปเล่นเกมอื่นแค่นั้น <coughs> ไอทำไมอ่ะ คันคอ รายการทดสอบสังคม EP แรกก็มีประมาณเท่านี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยว มันล่อละ ตอนนี้ นะฮะ คอโดนกำลังสัตว์กระเสมหะอยู่เลย คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับเพื่อนๆขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไปขอสัตว์กระเสมหะก่อนที่คอแป๊บ ไว้เจอกันนะครับเจอกันไปคลิปต่อไป